สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่กับฟองฟอดคลินิกถามมาตอบไปนะคะเปรียวพิวรี่ค่ะ
ครับผม
และแน่นอนว่าวันนี้ค่ะเปรียวมากับพี่อ๋องนะคะ
ครับผมพันอ่องครับ
ค่ะ อะไรนะคะ
พันอ่องพันอ่อง
พันอ๋อง
พันอ่องปลาเล็ก
มันคืออะไรพันอ๋องปลาเล็ก
คือใน AppliCAD ครับจะมีกลุ่มหนึ่งที่เราไปตกปลากันประจำนะครับ
อ่าฮะ อ๋อสายตกปลา
ใช่ครับจะมีผมกับพี่คนนึงเขาชื่อพี่เป๊ก
ค่ะ อ่าฮะ
เขาชื่อว่าพี่เป๊กปลาใหญ่
อ๋อเป็กปลาใหญ่
พันอ่องปลาเล็กนะครับ
อ่าฮะอ๋อมีปลาเล็กปลาใหญ่แล้วพอตกนี่ได้ปลาเล็กหรือปลาใหญ่คะ
อ่าใช่ครับ ไปกลางๆแล้วกันนะครับ
เอาไซส์กลางๆนึกว่าตกแล้วได้อย่างอื่นหรือเปล่ามีตกอย่างอื่นหรือเปล่า
ได้ไหมครับ ไม่ครับตกปลาจริงๆครับ
ไม่มีใช่ไหมอ๋อตกปลาอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ครับผม
เออเป็นไงบ้างคะช่วงนี้คือเป็นแฟนรายการไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาพี่อ๋องเลยนะคะ
อ๋อ ออกหาลูกค้าบ่อยครับ
อ๋อหานะคะบ่อยไม่ใช่ไปภูเก็ตบ่อยอย่างนี้ใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เออไม่ใช่เลยจริงๆนะคะอ่ะ วันนี้ค่ะเราก็แน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะมีคอนเทนต์เด็ดๆนั่นแหละที่จะมาพูดคุยกันวันนี้พี่อ๋องก็เตรียมมาแบบ
ครับผม
full version
ทฤษฎีแล้วกัน
ทฤษฎีเลยเหรอ
เรียกว่าเป็นทฤษฎีแล้วกันนะครับ
ทฤษฎีที่ดีด้วย
อ่าครับ
โอเคก่อนที่เราจะมาพูดถึงหัวข้อในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรากันค่ะ
SolidWorks ตัวช่วยด้านงานออกแบบ ตามมาดูสิครับ
SolidWorks คือซอฟต์แวร์ออกแบบ 3 มิติที่จะมาช่วยให้นักออกแบบผลิตภัณฑ์และวิศวกรทำงานได้ง่ายขึ้น ด้วยการทำงานในรูปแบบ 3 มิติที่จะสามารถทำงานได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าผลิตภัณฑ์หรือชิ้นงานนั้นจะมีความซับซ้อนมากขนาดไหน รวมถึงยังสามารถวิเคราะห์คุณสมบัติต่างๆของชิ้นงาน หรือจำลองการทำงานก่อนที่จะนำไปผลิตจริง และการส่งต่อไปที่ขั้นตอนการผลิตนั้นก็ทำได้แบบง่ายๆและรวดเร็ว SolidWorks ยังช่วยให้เรานำเสนอผลงานของเราออกมาได้อย่างน่าสนใจ ด้วยเครื่องมือที่ไม่ยุ่งยาก ทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราสามารถออกสู่ตลาดได้รวดเร็วขึ้น
นี่แหละตัวช่วยที่ใช่
ค่ะกลับเข้าสู่รายการของเรานะคะยังไงก็ฝากแฟนรายการนะคะในการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะคะเพราะว่าเราจริงๆบอกว่าคือนอกจากฟองฟอดคลินิกเนี่ยก็ยังมีอีกหลายรายการมากๆค่ะพี่อ๋องนี่ก็เตรียมสำหรับรายการอื่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับติดตามเราได้เรื่อยๆเลยครับ เตรียมแล้วครับเตรียมแล้วติดตามกันดีๆนะครับ มีเกี่ยวกับ EP เกี่ยวกับการตกปลาแน่นอน
เพราะว่าเราชอบตกปลา
ครับผม ใช่ครับ
เราก็เลยอยากจะแบบโชว์ตกปลาว่างั้น
ใช่ครับเอาสิ่งที่ชอบมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ติดตามกัน ครับ
จะเด็ดขนาดไหนก็ต้องรออดใจรอสักนิดหนึ่ง
ใช่ครับผม
ค่ะพูดถึงหัวข้อวันนี้ก่อนดีกว่า
ครับ
พี่อ๋องบอกว่าวันนี้เราจะมาทำการขึ้นชิ้นงาน Worm Double Thread ด้วย SolidWorks
อ่าครับ อ่ะเอางี้ก่อนครับ worm
Worm คืออะไรคะ
ใช่
Worm อะไรคะเราจะ worm อะไรยังไงคะ
Worm ก็คือเกียร์ตัวหนึ่งครับ
อ๋อ
เดี๋ยวไปดูที่หน้า
อ๋อเกียร์ใช่ไหม
เกียร์ครับเกียร์
ไม่ใช่หนอนอะไรแบบนี้ไม่ใช่โอเค
ไม่ใช่ครับ ว่าเดี๋ยวดูหน้าจอผมเลยดีกว่า
ค่ะ
หน้าจอผมนะครับจะเห็นเหมือนคล้าย
มา
Facebook ความจริงไม่ใช่นะครับตัวนี้
เราไม่ได้อยู่ใน Facebook ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับอันนี้คือแพลตฟอร์มของ TDX นะครับ
อ่า TD Experience เนอะ
เดี๋ยวมาดูว่าเนื้อหาคำว่า ตัว worm เกียร์คืออะไรนะครับ
ค่ะ
ล็อกอินเข้ามาสัก
วันนี้เราจะแบบว่าลง detail แบบลึกๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
มันไม่ค่อยแบบว่าเข้ากับหน้าเราเท่าไหร่ <laughs> เราแบบไม่ทฤษฎีอะไรแบบนี้เราแบบสายชิลไหม
นี่ ก็ชิลนะครับชิลทุกเย็นเลยครับ <laughs> ช่วงนี้
อันนี้คือชิลบาร์ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับตอนนี้ผมเข้ามาในหน้าตาของแพลตฟอร์มแล้ว
ค่ะ อือฮึ
ผมแบบเหมือนมีเรื่องของที่ตัวนี้อยากแชร์ให้เพื่อนๆทราบ
ค่ะ
ผมใช้ในส่วนนี้ครับที่ชื่อว่า TD Sim
ค่ะ
นะครับ TD Sim ผมกดเลย
อ่ะกดเลย
นะครับก็จะเหมือนหน้าตาของกลุ่ม Facebook เลย
อ่ะฮะ
ตรงนี้ครับก็ข้อดีคือเราสามารถเอา 3D Model ไป preview ในนี้ได้เลย
ค่ะ
ทำยังไงครับกดแค่กดตัว Play ตัวนี้ให้เขาโหลด Data สักครู่หนึ่งไม่ถึง10วินับไหมครับ
อืมไม่ถึง 10 วิอ่ะนับนับไปคะ
นับไหมครับนับเลย
หนึ่งสองสาม
อุ้ยเสร็จแล้วนี่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
ไอ้เสร็จแล้วบอกแล้วครับ
<laughs> โอเคทันทัน
ครับ นะครับผมมีภาพประกอบภาพประกอบเลยครับ
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย ภาพ
ภาพประกอบ
ภาพประกอบ
ผมมีภาพประกอบมาให้นะครับ
อ่าคืออันนี้รู้สึกหิวเลยไงคะถึงจะมาประกอบอะไรแบบนี้ค่ะ
หิว แล้วครับจริงๆแล้วครับตัว worm เกียร์นะครับก็คือตัวนี้นะครับ
ค่ะ อ่า
ก็คือเดี๋ยววันนี้จะมาว่า ในที่ส่วนของตัว worm
ค่ะ
ซึ่งหน้าที่ของเกียร์ตัวนี้ครับก็คือเขาเรียกว่าเปลี่ยนทิศทางของกำลังนะครับ
อ่าฮะ
ซึ่งจริงๆแล้วครับตัว worm จะมีด้วยกัน สองลักษณะก็คือแบบเป็นซิงเกิลแล้วก็ double นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซิงเกิลนะครับก็ค่อนข้างที่จะ ประกอบง่ายนะครับแต่ว่าการรับแรงจะน้อยกว่าในส่วนของตัว
อือฮึ
double ที่ต้องใช้ศูนย์ของชิ้นงานนะครับของเกียร์คู่นี้ให้ร่วมกัน
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะครับ แล้วสิ่งที่ เกียร์ตัวนี้มีนะครับก็จะมีในส่วนของที่เป็น เกียร์แบบ1ปาก2ปากแล้วก็3ปาก
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ครับผมจะมาโชว์การเขียนเป็น worm เกียร์ที่เป็น double teeth คือเกียร์ 2ปากนั่นเอง
อือฮึ เดี๋ยวสองปาก
นะครับ
มันจะต่างกับอันอื่นยังไงคะสำหรับสองปาก
2ปากคือเวลาที่เราหมุนนะครับให้ตรงนี้ขยับหรือเคลื่อนที่นะครับจะทำให้ตัว
ค่ะ
worm เกียร์ตัวใหญ่ครับเคลื่อนที่ได้เร็ว ก็คือเร็วขึ้น
อือฮึ
จากฟันเดียวก็คือเป็น2ฟัน
อ่าเร็วขึ้นโอเคค่ะ
นะครับ ผมอันนี้ครับก็คือหน้าตาของเครื่องมือนะครับเวลาที่เราต้องการที่จะ อยากได้เกลียวตัว worm ตัวนี้
อ่า
ซึ่งแค่ทราบว่าความลึกของเกลียวเท่าไหร่ก็สามารถป้อนความลึกของค่าไปได้แล้ว
ค่ะ อ่าเราก็ต้องป้อนค่าของตัวเลขตัวนี้ลงไปด้วย
ใช่ครับแต่กรณีครับบางที่เราบอกว่าเราไม่ต้องการใช้เครื่องมือตัวนี้เราจะใช้เป็น
ค่ะ
nmin นะครับเพื่อทำการกัดใช้โค้ดกัด
ค่ะ
เราก็ต้องมาวาดเป็น 3D โมเดลขึ้นมา
อ่า
นะครับ ซึ่งนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างสิ่งที่แบบที่เราได้รับมานะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ผมจะใช้อยู่ด้วยกัน3ค่าหลักๆก็คือความยาวของเกลียวทั้งหมดก็คือ
ค่ะ
142แล้วก็ diameter ตัวนี้คือ 92สิ่งที่แบบนี้บอกมาครับก็คือเป็นกัดเฟือง
อือหือ
double teeth โมดูล 8ก็คือโมดูล8คือโมดูลที่ทำให้เฟือง2ตัวนะครับโมดูลเดียวกันสามารถขบกันได้
ค่ะ อ่าฮะ อือหือ
ถ้าโมดูลต่างกันก็จะเหมือนฟันไม่เข้าล็อกอะครับ
อ่ามันก็จะขบกันไม่มันขบกันไม่ได้สมมุติเวลาเราเคี้ยวข้าวอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
ข้าวจะไม่ละเอียด
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นอื้อหือ
ผมเข้าใจด้วยนะครับเนี่ยสุดยอดเลยนะครับต่อเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ ตอนนี้ครับที่บอกไปว่าเราไม่มีเครื่องมือที่เป็นเหมือน top เกียร์เหมือนโมดูลที่จะกัดเราต้องมาคิดค่าเองครับค่าที่ผมต้องการครับก็คือตัว
ค่ะ
P เล็กนะครับตัว T นะครับแล้วก็ตัว
ค่ะ
องศาตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็ค่า A ก็คือความลึกตั้งแต่ center piece กับยอดเกลียวนะครับ
ค่ะ
ซึ่งสามารถคิดได้จากทฤษฎีนี้ครับ
อืมมีทฤษฎีนี่แหละคือทฤษฎีที่เราพูดถึงกัน
มีทฤษฎี ครับนะครับมาดูที่ตัวอย่างเลยครับก็คือตอนนี้โจทย์เขาบอกว่าต้องการที่จะกัด
ค่ะ
เฟืองหนอนที่มีโมดูล M เท่ากับ 2.5 แต่โจทย์เราคือ
ค่ะ
8 นะครับเราก็แทนค่าไปเลยว่า
อือฮึ
8 นะครับ
อ่ะแทนค่าไป
เสร็จแล้วครับก็คือ เป็นเกลียวกี่ปากผมบอกว่าเป็น double แน่นอนก็คือ
ค่ะ
2 ก็คูณ 2 ไป
ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยพายนะครับก็คือ 3.14 นั่นเอง
อือฮึ
ซึ่งผมได้คิดไว้เรียบร้อยนะครับของเฟืองเมื่อสักครู่นี้ก็คือจะได้ประมาณอยู่ที่
อ่าเราจะไม่แบบว่าโชว์แบบคิดเลขอะค่ะ
50.24 ถ้าโชว์คิดเลขเดี๋ยวก็หลังไมค์มาแล้วกัน
อ๋อโอเค
เดี๋ยวตอบมาเป็นทฤษฎีให้นะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวอาจารย์อ๋องจัดให้นะคะ
ใช่ครับ แล้วสูตรต่อไปครับที่เราต้องการคือการหาค่า A นะครับ
ค่ะ
ค่า T นะครับแล้วก็ค่า P 3 ค่านี้อย่างที่บอกไปว่าเราต้องการ4ค่าหลักๆในการเขียนนะครับ
ค่ะ อือฮึ
เมื่อได้ค่าครบครับเราก็จะมาเขียนเป็น 3D โมเดล
อ่า
นี่ครับที่ผมเล่นใน 3DX เพื่อการนี้เลย
เพื่อการนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับถ้าเราเหมือนโพสต์รูปในกลุ่ม Facebook
ค่ะ
จะไม่สามารถทำแบบนี้ได้ครับ
อ่ามันเฟี้ยวฟ้าว
ว้าว เราสามารถคุย detail กับลูกค้าเราได้เลยว่าเนี่ยครับเราสามารถหมุนดูวิวต่างๆได้ในส่วนของนี่นะครับเรียกว่า
ค่ะ
3D Story นะครับ
อ่า
อยากรู้ต้องมี VI นะครับถึงจะใช้งานตัวนี้ได้
อ๋อ นี่คือแบบว่าเราดูได้แบบรอบด้านทุกทิศทาง
ดูได้เลยครับอยากดูส่วนไหน
อ่า
นะครับ ครับเดี๋ยวดูวิธีการขึ้นงานตรงนี้เลยดีกว่านะครับ
ทุกองศา ค่ะ
ผมขออนุญาตสลับหน้าจอมาที่ในส่วนของตัว SolidWorks นะครับ
ค่ะ
ผมได้ขึ้นรูปร่างคร่าวๆไว้แล้วนะครับ ก็คือ
ค่ะ
ใช้เป็นเปิดเป็นเส้นสเก็ตนะครับ แบบนี้เลย
ค่ะ
ก็
เมื่อกี้คร่าวๆนึกว่าจะมีรูปข้าวมาด้วย
เฮ้ยไม่มีครับโอ
ไม่มีใช่ไหม้คะอ๋อ
เดี๋ยวจะหากันนะครับโอ้แค่นี้พอแล้วครับของปากของคอนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีเส้นเป็นสเก็ตที่เป็น fully define เรียบร้อยนะครับ เส้นสเก็ตที่ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะครับ
ค่ะ
ผมใช้งานในส่วนของคำสั่งที่ชื่อว่า revolve นะครับ เพื่อให้เกิดเป็นแนวแกนขึ้นมา
อือหือ
นะครับได้เป็นแกนขึ้นมา ถ้าเป็นเกลียวทั่วไปนะครับ เกลียวธรรมดา เราอาจจะใช้คำสั่งในส่วนของคำสั่งที่ชื่อว่า teeth
ค่ะ
ขึ้นเป็นเกลียวนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผมอยู่ในคำสั่งของ Hole Wizard drop down ลงมา จะมีคำว่า
ค่ะ
teeth อยู่
อ่า
ครับตัวนี้ ครับตรงนี้ผมก็เลือกแค่ที่ขอบตรงนี้นะครับเขาก็จะ
ค่ะ
preview นะครับ เป็นลักษณะของเกลียวขึ้นมาให้
อือหือ
ตรงนี้ครับ เกลียวเขาจะเริ่มที่ขอบ ทิกนิดนึงนะครับ ให้กดลองกด offset เข้าไว้นะครับ
ค่ะ
เพื่อให้เขาขยับมานะครับทิศทางเขากลับด้าน ขยับออกมาเพื่อจุดเริ่มต้นของเกลียวครับ จะได้เหมือนเรา หมุน nut เข้าในส่วนของตัวสกรู
ค่ะ
นะครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถเริ่มในส่วนของตัวไซส์ขนาดได้ตะกี้ผมตั้งขนาดไว้ประมาณ 96 ก็คือเราอาจจะตัดเกลียวเป็นเกลียว M90 อย่างนี้
ค่ะ
เสร็จแล้วลองติ๊กถูกดูนะครับ นี่ครับเราจะได้เหมือนฟันเกลียวแล้ว อันนี้คือการลักษณะของการ
อือหือ
สร้างเกลียวแล้วนะฟันธรรมดาหรือว่าเกลียว
ค่ะ
M นะครับ
ค่ะ
ทีนี้เราจะมาสร้างในส่วนของที่เกลียวที่ชื่อว่า Double Teeth นะครับ
Double Treat ค่ะ
อันนี้ผมไม่ใช้นะครับ ผมขออนุญาต delete ออกไปเลย
อ๋อนี่คือที่ทำมาคือไม่ใช้
ไม่ใช้ครับก็คืออยากแสดงให้เห็นว่า
อ่าโชว์แล้วโชว์ก่อนอ่า
แบบเดิมเป็นยังไงนะครับ Double Teeth นะครับครับ
โอเคค่ะ
ผมเปิดมานะครับ
ค่ะ
เปิดสเก็ตขึ้นมาก่อนเลย นะครับ แล้วผม convert นะครับ ในส่วนของขอบนี้เพื่อเป็นการอ้างอิงในส่วนของคำสั่งนะครับ
ค่ะ
ครับเสร็จแล้วนะครับผมออกจากสเก็ตไปนะครับ ใช้คำสั่งในส่วนของ Helix and Spiral นะครับเขาจะอยู่ที่ Command Feature Reference Geometry นะครับขอโทษครับอยู่ที่ Curve
อ่า
นะครับคำสั่งนี้ครับ Helix and Spiral
ค่ะ
เราก็จะได้เป็นลักษณะของเกลียวขึ้นมานะครับ
อือหือ
พารามิเตอร์นะครับ ผมใช้ในส่วนของ constant pitch นะครับ
ค่ะ
define by นะครับ ผมเลือกผมทราบระยะ pitch กับความสูง ผมเลยใช้ในส่วนของ height and pitch
อืม
ตะกี้นะครับจาก Data เมื่อสักครู่นี้ก็คือ ถ้าผมจำไม่ผิดคือ 124 นะครับ
ค่ะ ถ้าจำผิดอะค่ะ
ถ้าผิดเดี๋ยวค่อยมาแก้ไขได้ครับ
โอเคนึกว่างานเข้าแล้วเนี่ย
ระยะนะครับระยะก็คือ 50.24 ที่เราคำนวณมาเมื่อสักครู่นี้คือระยะ pitch
ค่ะ
กลับเป็นนิดนึงก็ได้ครับ ไม่ชัวร์
<laughs> อ่า
นี่ครับก็คือคำนวณมาตะกี้ได้ระยะ pitch ก็คือ 50.24 นั่นเอง
ค่ะ
นะครับความยาวเราก็บอกเลยคือ 142ผมจำผิดจริงด้วยตัวเลขกลับกัน
อืม นั่นน่ะสิ อืม
ครับ
เราก็สามารถกลับไปเช็คได้
นะครับ 142 เราก็ได้ลักษณะของวงเกลียวมาแล้วนะครับ
ค่ะ
อันนี้ angle ตอนแรกผมใช้เป็น360เลย
ค่ะ
ให้ครบเลย ครับกดติ๊กถูกไป เราก็จะได้เกลียวมา1เส้นเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ผมอยากได้เป็น double ก็ต้องมีอีก1เกลียวนะครับวิธีเดียวกันเลยครับ
ค่ะ
ก็คือเปิดสเก็ตนะครับ กด convert นะครับ แล้วก็เข้าคำสั่งการสร้างเกลียว ครับ142 เมื่อสักครู่นี้ผมเลือกเป็น 360 ก็จะเหลือครึ่งหนึ่งก็คือช่วยให้เขาเกิด2เกลียวนะครับ
360ค่ะ
เป็น 180
อืม 180
ลักษณะนี้นะครับ
ค่ะ
เราก็จะได้เส้นของเกลียวมา2เส้นแล้ว ที่เหลือเราก็มาวาดในส่วนของตัว curve ตรงนี้ครับ curve ตรงนี้จากค่าที่ทราบไปก็คือผมต้องการแค่3ค่าก็คือค่า t องศาแล้วก็
ค่ะ
ค่า a
ถ้า อีกโอเค
ครับ เราก็มาวาดเลยครับ ในการวาดนะครับ เราก็ต้องเปิดสเก็ตที่ตัว เส้นเกลียวตัวนี้ก่อนนะครับ ผมใช้คำสั่งการสร้าง plane ขึ้นมานะครับ เส้นนะครับ แล้วก็เลือกที่ point อันนี้ค่อนข้างจะเลือกยากนิดนึงนะครับบางที point เขาจะไป snap อยู่ตรงกลาง
ค่ะ
ขอเคลียร์นิดนึงนะครับ
อืม แฟนๆ
มีคำถามไหมครับอันนี้
ไม่ใช่มีคำถามค่ะ FC มาเยอะมากค่ะอาจารย์อ๋อง
โอ้ FC อีกแล้วอีกครับเนี่ย
FC เยอะมากค่ะแต่ว่ามี อาจารย์อ๋องแสดงภาพปลากรอบได้ชัดเจนมากค่ะ
โอ้ยสุดยอดเลยครับ
ใช่ปลากรอบอร่อยมากค่ะ
จากใคร ครับเนี่ย
จาก คุณพีระนะคะคุณพีระนี่แล้วก็มี
โอ้โห ไม่คิดว่าผมจะเล่นละสิ
เอาจริงๆนะคะเป็น support คนแรกที่มาเล่นมุกนี้กับเรา
เฮ้ยสุดยอดเลยครับ
มี FC ข้างพี่อ๋องด้วยโอเคค่ะขอบคุณนะคะแต่ว่ามาแก้ไขที่หลังเป็น FC พี่อ๋องนะคะ
อ๋อครับ
เขาเปลี่ยนใจจากเราไปแล้ว เสียใจจังเลยสวัสดีคุณวัชรพงษ์ด้วยนะคะ
ครับอันนี้ผมพยายามจะเลือก point ของ นะครับ
ค่ะ
ไม่โดน ครับ
โอเคได้ไหม
ได้นะครับขึ้นเป็น point อาจจะได้อยู่
โอเคค่ะ
เสร็จแล้วผมมาเปิดสเก็ตนะครับในส่วนของ
ค่ะ
plane 2ที่ผมต้องการวาด ก็จากทฤษฎีเมื่อสักครู่นี้ครับเราก็มาวาดได้เลย
อืม
ผมวาดข้างนอกก่อนก็ได้นะครับลักษณะนี้
ค่ะ สามเหลี่ยม
ก็เป็นของร่องเกลียวของเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ค่ะ สำหรับแฟนๆรายการนะคะถ้าเกิดว่าใครมีคำถามนะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะคะเดี๋ยวอาจารย์อ๋องก็จะมารอตอบคำถามกับแฟนรายการด้วย
ได้ครับแล้วระยะตรงนี้นะครับก็คือ ตัวค่า t อย่างที่ผมบอกไป
ค่ะ
ซึ่งผมคำนวณมานะครับจะได้อยู่ที่ 12.5 นั่นเองนะครับ
ค่ะ
เราใส่เลยนะครับ 12.5
อือฮึ
ทีนี้นะครับ ผมอยากให้ตรงนี้นะครับมาอยู่กึ่งกลางนะครับ
ค่ะ
สร้าง center มาก่อน ให้ตรงนี้
ตรงนี้
นะครับมาอยู่กับพอยต์ของกลางตรงนี้นะครับ
ค่ะ
น่าจะผิดนิดนึงนะครับเพราะว่าเราบอกว่าจากนี้จากโคนมาก็คือ8นะครับก็คือค่าของค่า A ที่เราคิดมานะครับ
อือฮึ
น่าจะถูกนะครับ
น่าจะถูกไม่ถูกค่ะ
ถูกครับถูกครับ
<laughs> ถูกค่ะ ไม่น่าจะสีอาจารย์อ๋อง
นะครับแล้วก็ระบุตรงนี้นะครับก็คือองศา ที่คำนวณมานะครับจะได้อยู่ที่30นะครับ
อือฮึ แสดงว่าเป็นแบบว่าคนที่แบบว่าเก่งคณิต
ไม่
<laughs> คณิตคิดเร็ว เร็วจริงเพราะว่าเราเตรียมมาแล้ว
นะครับขอดูที่นิดนึงนะครับ
ค่ะ อ่า
ต้องเอาลงจากตัว ที่นะครับลงมา8
ค่ะแสดงว่าคือมันจะมีแบบว่าการวัดระยะแต่ละตัวที่ค่อนข้างละเอียดเหมือนกันไหมคะ
ขึ้นอยู่กับโมดูลที่ใช้ครับแล้วก็ความลึกของเกลียวครับ
ค่ะ อืม อันนี้ของที่อาจารย์ออกกำลังทำนี่คือถือว่า ลึกไหมคะถ้าเทียบกับ มาตรฐานอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็ ปกติแล้วเขาจะใช้เป็นเกลียว single piece ที่คือฟันเดียวครับอันนี้คือที่ผมแสดงให้ดูคือบางท่านเขาเป็นเกลียวพิเศษเป็นเกลียวสองปากนะครับก็คือใช้เป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
double
อืม
นะครับ
สวัสดีคุณสิริพงษ์ด้วยนะคะ
ครับ
มีใครบ้างเอ่ย แหมวันนี้แฟนรายการของเราเข้ามาเยอะนะคะเป็น FC อาจารย์อ๋องไปซะ 99.99%
โอ้ดีใจจังครับ ได้แล้วครับ อันนี้ยังเป็นสีน้ำเงินอยู่นะครับ
อ่ะฮะ เดี๋ยวเราจะมีการทำในส่วนของขั้นตอนไหนยังไงต่อป่ะคะ
ก็คือครับเราจะทำให้ตรงนี้ครับ
อือฮึ
เป็นสีดำเป็น fully defined ครับเพราะว่าแบบที่ดีในของ
อ่า
SolidWorks ครับควรเป็นสีดำ
ค่ะ ควรเป็นสีดำ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นสีอื่นนะคะ
ถ้าเป็นสี จะขึ้นอยู่2สีครับก็คือจะเป็นสีน้ำเงินกับสีดำ
อ่า
ถ้าเป็นสีดำสีน้ำเงินอย่างตอนนี้ครับก็คือเขายังสามารถที่จะ movement ยังสามารถขยับได้
ค่ะ
นะครับ ผมเลยต้องพยายามจะ ระบุขนาดเขาให้ครบนะครับเพื่อให้เขากลายเป็นสีดำ ตรงนี้นะครับในส่วน R ตรงนี้เราก็สามารถใช้วงกลมช่วยได้เลย
อือฮึ
ก็วาดวงกลมได้เลย
อ่า ดำแล้วนะคะคิดเลขไวแบบนี้นับแต้ม ต่อค่ะอาจารย์
ใครครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ใครครับเนี่ยผมอยากรู้
คุณหนุ่มหมัดเมาค่ะคุณหนุ่มหมัดเมา สวัสดีด้วยนะคะ อาจารย์ของเราคิดเลขเก่งค่ะ
ไม่ขนาดนั้นครับ
<laughs>
นี่ครับ
โอเค
อันนี้อาจจะต้องเสียเวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าเราต้องทำแบบนี้2รอบเพื่อให้เป็น 2เกลียวนะครับ
ค่ะ อือฮึ อ่า ถ้าเกิดเกลียวเดียวคือทำครั้งเดียว
ใช่ครับ
ถ้าสองเกลียวก็ต้องสองครั้ง
เนี่ยครับเราก็จะได้หน้าตาโปรไฟล์ของเกลียวแล้วนะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วผมออกจากสเก็ตนะครับ เพื่อจะทำให้เขาเกิดเป็นรอบนะครับ
ค่ะ
ผมใช้คำสั่งในส่วนของชื่อว่า sweep cut
ค่ะ
นะครับสเก็ตก็คือสเก็ตของโปรไฟล์เมื่อสักครู่นี้นะครับ
อือฮึ
path ก็คือเส้น นี้นะครับที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ครับจะเป็นลักษณะนี้
อ่า
ไปสักครู่นะครับ
ค่ะ
มีเส้นไม่ต่อกันนะครับ เพราะว่าตัวซอฟต์แวร์ฟ้องว่าเส้นเมื่อสักครู่นี้ผม น่าจะว่ามีบางส่วนไม่ต่อกัน
อ่า คือทุกเส้นต้องต่อกันหมดใช่ไหมคะ
เช็คนิด ควรเป็น loop ที่ปิดนะครับ
ค่ะ ตอนนี้เรายังเปิดอยู่
ใช่
ค่ะ ยังเปิดอยู่นะคะ
ครับเสร็จแล้ว ขึ้นนะครับพี่
ตอนนี้เปิดหรือปิดเอ่ย ยังเปิดใจรับทุกคนนะคะ เป็นแฟนรายการก็เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะ เงาเงา
ใช่ครับ
ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์นะคะ ในส่วนของทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ของเราด้วยนะคะ แน่นอนว่าจะมีคอนเทนต์เด็ดๆมาฝากแฟนรายการแน่นอนนะคะ นอกจากรายการของเราที่เป็นฟองฟอดคลินิกถามมาต่อไปแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ก็มีเรียนกัน 7 วันทีที่เราจะมาแบบว่าสอนการใช้งาน SolidWorks แบบจัดเต็มเลยทีเดียวนะคะ รวมถึงรายการฟองฟอด Sunday ด้วยนะคะ ที่อีกไม่นานเนี่ยก็จะมีรูปแบบที่พิเศษกว่าเดิมออกมาให้แฟนๆรอติดตามด้วย อดใจรอกันอีก นิดหนึ่งรับรองว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน เราจะได้เห็นกันนะคะว่าอาจารย์อ๋องปลาเล็ก จะมา
นี่ครับได้แล้ว
ตกปลาใหญ่หรือเปล่า
นะครับเราก็จะได้มาด้านหนึ่งแล้วนะครับ
โอเคค่ะ
เสร็จแล้วก็คลิกถูกไป ทีนี้ครับเราก็ทำรูปแบบเดิมนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เขาก็จะเกิดมาหน้าตาแบบนี้เลย นี่ครับ เมื่อกี้ผมทำถึงขั้นตอนนี้นะครับ
เมื่อกี้ ค่ะ
สร้างเกลียวมาเรียบร้อย sweep cut มาแล้วด้านหนึ่ง
อือฮึ อ่า
ทำเหมือนเดิมครับอีกด้านหนึ่ง
ค่ะ
เราก็จะได้เกลียว
อ่า
เป็นแบบ double thread นะครับข้อแตกต่างครับที่เห็นได้ชัดเจนก็คือตรงนี้ครับเขาจะเกิดเป็นเกลียว2ปาก
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ครับก็จะเป็นวิธีการทำนะครับเกลียว double thread นั่นเอง
อือฮึ อ่า
ก็จะประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้ค่ะ ก็สามารถเอาไป ปรับใช้สำหรับ
ใช่ครับ
ต้องจะมีคนกลุ่มไหนบ้างคะหรือว่าเป็นอุตสาหกรรมทางด้านไหนที่จำเป็นต้องใช้ตัวนี้บ้าง
ที่ผมออกไปหาพบลูกค้ามานะครับกลุ่มที่จะใช้เกียร์ประเภทนี้ก็คือ
ค่ะ
ประตูน้ำครับ
ค่ะประตูน้ำหมายถึงประตูน้ำ
ประตู ไม่ใช่ครับก็คือ
ไม่ใช่ประตูน้ำนั้นใช่ไหมคะ
เหมือนฝายกั้นน้ำครับ
อ๋อฝายกั้นน้ำโอเคค่ะ
แต่เวลาที่ เปิดประตูน้ำขึ้นนะครับจะมีเกลียวตัวนี้เพื่อใช้ในการทดกำลังนะครับ
ค่ะ
สังเกตนะครับว่าเฟืองเขาจะค่อนข้างที่จะใหญ่แต่ว่าแกนที่หมุนนะครับค่อนข้างเล็ก
อืม
เพื่อตัวนี้ก็คือช่วยในการเปลี่ยนทิศทางนะครับแล้วก็ซอฟแรงของคนที่ไปหมุนตัวประตูน้ำให้เปิดด้วยนะครับจะเป็น
ค่ะ อืม
ลักษณะของกลุ่มงานประเภทนั้น ครับผม
โอเคค่ะก็ประมาณนี้เนาะคะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ก็แน่นอนว่าวันนี้นะคะเราก็มีทฤษฎีดีๆ
ครับ
ที่ดีจริงๆแล้วก็โอ้โห
ครับ มี option ของ TDX ด้วย
ใช่ ที่แบบต้องเรียกว่าคือ TDX เนี่ยสามารถใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาเลย
ใช่ครับเพราะเป็นแพลตฟอร์มบนคลาวด์นั่นเอง
ค่ะ
ไม่ต้องติดตั้งบน PC หรือว่าเดสก์ท็อปแล้ว
เกิดไปที่ไหนอยากจะใช้แบบโอ๊ยอันเนี้ยเจอไอเดียได้ไอเดียแล้ว
อยาก อยากโชว์เพื่อนคลิกในมือถือก็ได้ครับวาดในมือถือก็ได้เลยครับ
เออ ว่าในมือถือก็ยังได้อะ
ใช่ครับเดี๋ยวติดตามดีครับเดี๋ยว AppliCAD มีมาให้ดูเรื่อยๆครับ
แน่นอนค่ะก็จะมีคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะในการที่จะช่วยให้เราได้ทำงานง่ายขึ้นสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็แน่นอนว่าเราก็ยังจะมาพบกันอีกนะคะในวีคต่อไปแน่นอนนะคะทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดีนะคะในฟองฟอดคลินิกถามมาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะยังไงก็ต้องฝากแฟนๆรายการของเรานะคะเป็นกำลังใจให้เราในการกดไลค์กดแชร์นะคะอย่าลืมกด
ใช่ ครับผม
Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ